สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้จะทำโจทย์เลขาคณิตกันหนึ่งข้อนะ วิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้นะ คำถามแบบเดียวกันเนี้ยนะ ใครสามารถทำได้วิธีใดวิธีหนึ่งก็ถือว่าดีแล้วนะ แต่นี้เนี่ยในคลิปนี้จะมีวิธีทำให้ดูสักสี่วิธีนะ ก็เลือกใช้งานตามความเหมาะสมนะ สามเหลี่ยม เอ บี ซี เนี่ยความยาวฐานหกเซนติเมตร มุม A หกสิบ องศา มุม B เจ็ดสิบห้า องศา ให้หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะ วิธีทำก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของคำถามเหมือนกันนะ ข้อสอบแบบแสดงวิธีทำ ข้อสอบแบบเติมคำตอบ หรือข้อสอบแบบตัวเลือก เลือกวิธีให้เหมาะสมกัน นะวิธีที่หนึ่งวาดรูปและวัดมุมนะ ก็จะได้คำตอบตามที่ต้องการนะ แต่ว่านะต้องเป็นลักษณะข้อสอบแบบตัวเลือกนะ นะข้อสอบแบบตัวเลือกก็นะแนะนำสำหรับครูผู้สอนเนี่ยนะ ถ้านะ เขียนเป็นพื้นที่ชัดเจนนะโอกาสที่ข้อสอบ พิมพ์ผิดก็มีเยอะนะ แต่ถ้าเรารู้คำตอบล่วงหน้าแน่นอนแล้วเนี่ยเปลี่ยนตัวเลือกเป็นช่วงนะก็ลดโอกาส นะ ที่ข้อสอบจะผิดได้นะ กำหนดให้นะ เอ บี หกเซนติเมตรนะ ซี เอ บี หกสิบ องศานะ เอ บี ซี เจ็ดสิบห้า องศา พื้นที่รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี มีค่าอยู่ในช่วงใดนะ ถ้าข้อสอบเป็นตัวเลือกแบบนี้เนี่ยนะวาดรูปจริงแล้วก็ วัดมุมนะ คำนวณพื้นที่มาก็จะได้คำตอบ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะ มันก็เขียนเส้นตรง เอ บี ยาวหกเซนติเมตร นะ ลากเส้นนะผ่านจุด A ทำมุมหกสิบองศา ลากเส้นตรงนะผ่านจุด B ทำมุมเจ็ดสิบห้าองศา เส้นตรงสองเส้นตัดกันที่จุด C นะเอาไม้บรรทัดวัดความสูงเลย นะฐานหก สูง เจ็ดจุดหนึ่ง นะ พื้นที่รูปสามเหลี่ยมก็หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง นะ ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม นะ ก็ตอบตัวเลือกสาม อันนี้ก็วิธีที่หนึ่งนะถ้าเป็นข้อสอบแบบตัวเลือกก็ให้คำแนะนำแบบนี้ ต่อไปวิธีที่สองเนี่ยโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตร ใช้เลขาคณิตวิเคราะห์เลยนะ A เป็นจุดศูนย์ศูนย์นะ B เป็นจุดหกศูนย์ นะทำมุมหกสิบองศาเส้นนี้นะความชันก็คือแทนหกสิบ เพราะฉะนั้นสมการก็คือ y เท่ากับแทนหกสิบองศาคูณ x แทนหกสิบองศาก็คือ รูทสาม เพราะฉะนั้นสมการเส้นตรงเส้นนี้ก็ y เท่ากับรูท สาม x นะ มุมนี้เจ็ดสิบห้าองศามุมนี้ก็หนึ่งร้อยห้า เพราะฉะนั้นเส้นตรงเส้นนี้เนี่ยความชันเท่ากับแทนหนึ่งร้อยห้าองศา เพราะฉะนั้นสมการเส้นตรงก็คือ y ลบศูนย์เท่ากับ x ลบหกคูณความชัน นะแทนหนึ่งร้อยห้าองศา แทนหนึ่งร้อยห้าองศานั้นนะนะในระดับการสอบเนี่ยบางคนเขาก็จำได้นะมีค่าเท่าไหร่ ในกรอบสีเขียวก็นะใช้สูตรแทนของ นะมุมสี่สิบห้าบวกหกสิบเนี่ย แทน a บวก b นะแทน a บวกแทน b หารด้วยหนึ่งลบแทน a แทน b ก็แทนค่ากันแทนสี่สิบห้าองศาก็หนึ่ง แทนหกสิบองศาก็รูทสามเนี่ยเสร็จแล้วก็คำนวณ นะได้ค่าของแทนหนึ่งร้อยห้าองศา คือ ลบเนี่ยสองบวกรูทสามเนี่ยลบอยู่หน้าวงเล็บนะ งั้นก็ได้เส้นตรงที่ผ่านเนี่ยจุด A ทำมุมหกสิบองศา เส้นตรงที่ผ่านจุด B นะสองเส้นนี้ตัดกันก็ แก้สมการนะสมการหนึ่งกับสมการสองแก้สมการแล้วนะ ได้ค่า x เป็นนะสามบวก สามคูณรูทสามส่วนสองนะ ค่า y นะเก้าบวกสามคูณรูทสามส่วนสอง เพราะเราใช้แต่ค่า y เท่านั้นแหละนะเพราะฐานมันหกเซนติเมตรรู้อยู่แล้วนะ ค่า y คือความสูงนะ เพราะฉะนั้นพื้นที่นะ สามเหลี่ยม เอ บี ซี ก็คือหนึ่งส่วนสองคูณฐานเป็นหก คูณสองก็คือค่า y นะจากแกน x ขึ้นมาตำแหน่งนี้ คำนวณแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นข้อสอบแบบแสดงวิธีทำนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีทำที่ใช้ได้นะ คำนวณเป็นเลขทศนิยมก็จะตรงกับนะ ตัวเลือกสามแบบเมื่อกี้เนี่ย อันนี้ก็เป็นวิธีที่สองนะหกเซนติเมตรเนี่ยโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรอ้างได้เลยนะ A มีพิกัดศูนย์ ศูนย์ B มีพิกัดเป็นหก ศูนย์ แล้วก็แก้สมการหาจุดตัดสี่ได้ความสูง นะต่อไปเรามาดูวิธีที่สามกัน นะขี่ช้างจับตั๊กแตนนะใช้ตรีโกณมิติใช้กฎของโคไซน์นะ แล้วก็ไม่จำเป็นก็อย่าไปใช้สูตร Heron formula นะใช้สูตรพื้นที่ธรรมดาก็พอ ด้านตรงข้ามมุม C หกเซนติเมตร C ตัวเล็กก็หก นะด้านตรงข้ามมุม A ความยาว บี ซี A ตัวเล็ก ด้านตรงข้ามมุม B B ตัวเล็กตัวนี้นะ โดยกฎของไซน์นะ A ส่วนเนี่ย ด้านนี้ A นะ A ตัวเล็ก A ส่วนไซน์หกสิบเท่ากับ B ส่วนไซน์เจ็ดสิบห้าเท่ากับ C ส่วนไซน์สี่สิบห้านะเพราะว่านี่เจ็ดสิบห้านี่หกสิบ มุมภายในรูปสามเหลี่ยมรวมกันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบมุมนี้ก็สี่สิบห้าองศา จากสมการนี้นะ B ก็คือไซน์เจ็ดสิบห้าส่วนไซน์สิบห้าคูณสี่ นะไซน์เจ็ดสิบห้าบางคนจำได้ก็แทนค่าเลยนะจำไม่ได้ก็ไปใช้สูตรไซน์ผลบวกนะสามสิบบวกสี่สิบห้า นะ ไซน์ A cos B บวกไซน์ B cos A แล้วก็แทนค่านะไซน์สามสิบ หนึ่งส่วนสอง cos สี่สิบห้า หนึ่งส่วนรูทสองบวก ไซน์สี่สิบห้า หนึ่งส่วนรูทสอง cos สามสิบก็รูทสามส่วนสอง รวมกันก็เป็นหนึ่งบวกรูทสามหารด้วยสองรูทสอง นะ คำนวณแล้วนะ B มีค่าเป็นนะ สามรูทสาม สามคูณรูทสามบวกด้วยสาม จากสมการนี้ A เท่ากับนะย้ายข้างไซน์หกสิบมาที่นี่ก็ไซน์หกสิบส่วนไซน์สี่สิบห้าคูณสี่ ไซน์หกสิบรูทสามส่วนสองไซน์สี่สิบห้า หนึ่งส่วนรูทสอง นะคำนวณแล้วได้ตัว A เนี่ย รู้ค่า A B C แล้วนะ ไม่จำเป็นก็อย่าไปใช้สูตร Heron Formula นะ ใช้สูตรพื้นที่ธรรมดาง่ายกว่า หนึ่งส่วนสอง A B sin C นะ A คำนวณไว้แล้วนะสามคูณรูทหก B คำนวณไว้แล้วนะสามรูทสามบวกสาม นะมุม C sin สิบห้าก็คือหนึ่งส่วนรูทสอง คำนวณแล้วก็เป็นเก้าส่วนสองคูณสามบวกรูทสาม อันนี้ก็เป็นวิธีที่สามนะ วิธีที่สี่นะบทสร้างลากเส้นเพิ่มเติมสักหนึ่งเส้นนะ ก็เน้นอีกครั้งหนึ่งนะวิธีที่ดีที่สุดคือวิธีที่นักเรียนทำได้ตอนสอบนะ ทำให้ดูสี่วิธีนะก็ไม่ได้บอกว่าวิธีที่สี่จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดหรอกนะวิธีที่ดีที่สุดคือวิธีที่นักเรียนทำได้ ตอนสอบนะ อ่ะมาดูวิธีที่สี่กัน ลากเส้น บี อี ตั้งฉากกับ เอ ซี มุมนี้มุมฉากมุมนี้หกสิบมุมนี้ก็สามสิบ พอมุมนี้สามสิบมุมนี้ก็สี่สิบห้า พอมุมนี้สี่สิบห้ามุมนี้ก็สี่สิบห้าด้วยเพราะมุมนี้เป็นมุมฉากนะ ต่อไปนะ เอ บี หกเซนติเมตรนะถ้าคนจำสัดส่วนความยาวด้านของสามเหลี่ยมมุมฉากได้เนี่ยด้านนี้หก นะด้านนี้ครึ่งหนึ่งก็สามเซนติเมตร ด้านนี้ก็ต้องเป็นสามคูณรูทสามนะแต่มาคำนวณกันนิดนึงนะสำหรับคนที่คิดเลขไม่ทัน สามเหลี่ยมมุมฉาก เอ บี อี นะไซน์ของมุมนี้นะ ไซน์ข้ามฉากนะด้านตรงข้ามมุมก็ บี อี หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็ เอ บี cos ชิดฉากเนี่ยด้านประชิดมุมคือ เอ อี ด้านตรงข้ามมุมคือ เอ บี นะเพราะเราก็ได้ว่าไซน์หกสิบเท่ากับ บี อี ส่วนหก บี อี ก็คือหกไซน์หกสิบเนี่ย แทนค่าแล้วก็ บี อี คือสามคูณรูทสาม เอ อี นะ หกคูณ cos หกสิบองศา นะ เอ อี ก็มีค่าเป็นสาม นะ เอ อี สามเซนติเมตรนะ บี อี สามรูทสามเซนติเมตร แต่มุมนี้สี่สิบห้ามุมนี้สี่สิบห้าสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะ อี ซี ก็สามคูณรูทสามด้วย ขณะนี้เนี่ยเราก็มองว่าสามเหลี่ยมรูปนี้เนี่ยมี เอ ซี เป็นฐาน มี บี อี เป็นเส้นส่วนสูงนะเพราะฉะนั้นพื้นที่รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ก็หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะ แทนค่าแล้วก็ได้คำตอบเท่ากับสามวิธีแรกนะ ยี่สิบเอ็ดจุดสองเก้าสี่ นะ มันถ้าเป็นตัวเลือกก็ได้คำตอบเดียวกันนะถ้าเป็นวิธีทำนะ ทั้งสามวิธีนี้นะทั้งสี่วิธีนี้เนี่ยนะเป็นวิธีทำได้นะแต่ว่า วิธีที่หนึ่งนั้นนะเหมาะสมสำหรับข้อสอบแบบตัวเลือกเท่านั้นนะ แต่ถ้าเป็นข้อสอบแบบแสดงวิธีทำนะ ก็ต้องใช้วิธีที่สองวิธีที่สามวิธีที่สี่จึงจะเหมาะสมนะ ในคลิปนี้ก็นะแนะนำให้เห็นแล้วนะ วิธีที่ดีที่สุดคือวิธีที่นักเรียนทำได้ ตอนสอบ นะ สนใจสาระน่ารู้แบบนี้ก็ติดตามได้ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ